อุ้ยปิงแดก
ส วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกันหนูนะนะครับวันนี้เรามาเล่นในช็อตกันนะ
วันนี้หรือจะแลกกับโค้กฮะ
เรามาเล่นในช็อตกันนะ เดี๋ยวผม พี่อ้ำดูกลางเดี๋ยวผมดูยาวเอง
ดูกลางอยู่เนี่ย ไม่ส่งช็อกให้พี่ว่าโอ้
ก็บอกมันหมดแล้ว
เย็กเลยเหรอ
ของมันหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่
บอกว่า
ตังหมดแล้ว
เออเย็กไง
อ๋อ อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนอย่าให้รู้นะ
มานะฮะ เกิดชัว
ไม่ใช่ไม่ใช่มาดูแล้ว ระเบิ
บี
ดมันอยู่นี่สงสัยคงอยู่บี ฟิ
บีว่ะ
วเฮีย
ไม่มี เบียงว่ะ
ไม่ใช่ EX เหลืออยู่บ่พี่
นี่เดี๋ยวเก็บออกมา
ให้จบไป
ถ่ายยังคลิปอ่ะ
หายแล้ว
อันนี้ถ่ายอยู่หรือเปล่า
หายอยู่
แวนโบ
รู้สึกเราต้องบุกกลางแล้วยาวมันเยอะไป นะจังหวะนี้ พี่อ้ำเคลียร์เลยฮะโอ้โหตายเคไปแล้ว
อะไรของมึง โอ้ย มันมีโค้กอ่ะปลาสามเกิดมันเลยสามตัวน่ะ
อุ้ย EX
EBR คิงด้วยทีมเรา
แต่ดันไปเอา EX นะนี่ดู EX ทางไกล
พี่แกนี่เติมเยอะจริงๆ ประมาณ1,000,000ใช่ป่ะได้ล้านสี่ใช่ป่ะ แพ้ ยัง ไม่มีเคโซ เสียงอาจจะแหบไปนิดหนึ่งนะ
เจอตีนยิงตีน ต้องขออภัยด้วยอาจจะมีเสียงกุ๊กกิ๊กกักลึกอะไรมาก็ได้
แต่นี้
มัน
แพ้อีกแล้ว
กินขนมอยู่ <laughs> ฮ่า
กินทำไมถ่ายคลิปนะ อุ้ยอุ้ยแหลก โอ้โหไอ้ EBR คิงปิง140นะ
เอายังไงกับผมฮะนี่
นนไม่บุกกลางอะนน เออแต่เออ
เอายังไงยังไง ยังไงจ้ายังไงยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดอะไรวะมันนี่ หน้าเรียบร้อยฮะตายพกไปฮะ
อุ้ย โอ้วอลลูเกอร์ โอ้ my god
เราก็ไปดูพี่อ้ำกันพี่อ้ำตายแล้ว
ตาย โอ้ยอะไรกันเนอะ อยากจะเอาแชมป์โลก10 วันลบ10วิถ้าได้ก็ตีไปถ้าไม่ได้ก็แพ้ไป มันบ่น มึงไปอันนี้
บล็อกเสียงไหมดิ
เออมึงก็บล็อกสิ คนถ่าย
ท่านผู้ชมอยากดูคลิปผมให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ช
นนบ่นดังอ่ะ
anel ของผมแล้วก็กดตรงวิดีโอเอาคือตอนนี้ยังตั้งค่าไม่ได้เลย
ไปยาวมึงตายนะเว้ย
นี่ ไอ้โดน10โดน18นะฮะง่าย
คือห้องนี้เรามีโค้ชคนเดียวนะเราแค่โค้ช
ตัวผมอาจจะไม่เท่มาก
หนีไปโว้ย
ผมไม่รู้ไมครับจะทำต่อไหมผมก็น่าจะทำ
อุ้ยไม่ตายโอ้ยเอ็กเป่าหัวกูเลย
ผมจะทำ EP 2อยู่ อยากให้ทำก็ ไม่มีอะไร <laughs> เดี๋ยวจะทำต่อให้โอเค <laughs> อยู่ไหนวะว่ามากลางแน่ๆเลย จังหวะนี้โดดไปไม่เจอ
เดี๋ยวนะนนท์บล็อกเสียงไม้ทุกคนแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่บล็อกของกูด้วยนะบล็อกไม่เอา
บอกแล้ว
เออ มึงจะบ่นหาพ่อมึงไอ้สัตว์เงียบปากไปไอ้เหี้ย
อู้ วอลลูเกอร์
บ่นทำควายอะไรไอ้สัตว์เงียบปากไปไอ้เหี้ย
<laughs>
เล่นไปก็แพ้เออไอ้สัตว์ไปเลยมึงอ่ะ เงียบกันเลยทีเดียว โอ้โหสู้อีเพียคิงไม่ได้หรอกครับ เงียบกันเลยทีเดียว
เงียบเลยอะ ใครเจอพี่อ้ำนี่คือแบบ หาเรื่องอะ
บอกว่าให้เงียบให้เงียบ
เออโดนด่าเราต้องเงียบนะอย่าไปเถียงต่อ
อ้าวนนตายอะไร
ตายซะไหน ออกแล้วผมแล้วมาเฮ้
ไหนวะ ทำไมกูต้องฆ่าตัวตายด้วยวะ มึงก็กดจีทิ้งมาสิเหี้ยโอ้แหมเขาโยนให้ก็ไม่โยนกลับไอ้สัตว์ อ้าว อะไรของมึงหลอนปะเนี่ย เออโคกาก กนกนะฮะใครพกใช้ สไนของกนกโอ้แล้วก็มายืนให้กูปาโค้งใส่อย่างเงี้ยควายล้วนๆอ่ะ
จิกสไนอะจิกสไน เอาไงอะ เอาไงอะโอ้โหแตกไปอะ
โอ้แพ้ มึงบ่นอะไรของมึงพูดกลางสิแหมมาพูดภาษาเหี้ยอะไรสัตว์ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ก็ด่ามึงไงให้ด่าใครไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไม่อยากโดนด่าก็ปิดไมค์ไปเหี้ย ดอกจริงๆ เอาไหมล่ะมึงไอ้เหี้ยมึงยุบไหมไอ้สัตว์ ไม่แน่จริงอ่ะไอ้เหี้ย
นี่แหละไก่ท้ายอ้ำเป็นอย่างเงี้ย
กะโหลกกะลาปลากระป๋อง
ทุกคน
กะโหลกกะลาปลากระป๋องมึงไอ้เหี้ย เงียบปากไปอย่าบ่นอย่าบ่นคนอื่นเขาขี้เกียจฟังบ่นไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้เหี้ยเก็บสองเนี่ย
วางบีอะ
คุ้มกันเลยมึง
มาแล้วเนี่ย มาแล้ว
จะ Oh my god Oh my god Oh my god ใครตัวเต็งกูนี่แหละตัวเต็งเห็นไหมเห็นไหมระเบิด มึงเล่นร้านสังคมร้านเกมของมึงอ่ะไอ้เหี้ย เงียบปากไปไป สังคมร้านเกม เฮ้ยนายอย่าไปแลกเย้กับมันเลย
แล้วก็อยู่ในช่วงถามมาต่อไปถามทำไมใครถาม
ทอทอทอเอาปืนพี่ดีกว่าเว้ยปืนฉันดีกว่าเยอะเลยเว้ย กูให้พกด้วยมึงเอาปืนหลักมาดิ ไอ้เหี้ย ถามแรกปืนหลักอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเราอยากได้ EBR ซิงอ่ะขอยืมหน่อยดิ ไอ้เหี้ย วางตรงไหนวะ วางไหนวะนนท์
วาง B เปล่า B B
กูไม่วินนะหัดอายบ้างนะไอ้สัตว์อุ้ยเฟลเฟล
โอ้
อุ้ย
นี่ก็เล่นแลกปืนกันอยู่ได้
อี
EBR King
แต่แลกปืนกันหาควยอะไรสัตว์บวกดิเหี้ย เออเดี๋ยวก็ตายหมดเออนั่นแหละโอ้โหฉลาดมาก เยี่ยมไปเลย โหแบบทีมเราแม่งตัวเต็งเยอะว่ะ ด่ามึงอะดิให้ด่าใคร
ควยเปิดไมค์เสียงดังขนาดนี้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยมึงเปิดไมค์เบาๆได้ไหมไอ้เหี้ยอย่าเปิดไมค์ฟังได้ไหมไอ้สัตว์
<laughs> นั่นพี่เจมส์
ขอยืม EBR หน่อยดินายเราขอยืม EBR หน่อยดิ
พี่เจมส์อยู่ในห้องกาลีน่าฮะ
ขอยืม
<laughs>
EBR หน่อย เฮ้ยกูลืมไปแต่แบบเกมชอบเล่น
มันมีเสียงแทรกเยอะ มันจะมีคนเข้ามาห้องแคนเยอะนะ
กะโหลกกะลาปลากระป๋องไอ้เหี้ย
เช้าไปไปไป ไปหลบแป๊บนี่ เนี่ย จะเอายังไง
โดนหัวพ่อมึงอ่ะโดนหัวพ่อมึงอ่ะ
เอายังไง ยังไง ยังไง โอ้โห ตายเลย
ยังไงยังไง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยใครจะทำอะไรกับกู B ไม่มีแสดงว่า A
สต็อป
เนี่ยเงียบปากเลยปะ
ปรากฏว่าแพ้นะฮะ คลิปโอโตเฟส